ขนมถ้วยฟักทอง แป้งนุ่มละมุนไม่เหนียวอร่อยลงตัว สูตรทำกินง่ายทำขายได้ทันทีค่ะ ก่อนการรับชมฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆในการทำขนมจากถ้วยตะไลค่ะ ขนมถ้วยเป็นขนมไทยโบราณที่ทำมาจากแป้ง น้ำตาล กะทิเป็นหลักนะคะ ชื่อเรียกได้แก่ขนมถ้วย ขนมถ้วยตะไล ขนมถ้วยโบราณ ขนมถ้วยใบเตยค่ะ ขนมถ้วยจะมีขั้นตอนหลักๆอยู่สามขั้นตอนคือ หนึ่ง ขั้นตอนการทำตัวขนมถ้วย จะใช้หยอดและนึ่งเป็นอันดับแรกค่ะ ปัจจุบันตัวขนมถ้วยนอกจากจะมีรสชาติแบบดั้งเดิมแล้ว ยังมีการนำวัตถุดิบต่างๆมาใช้เป็นส่วนผสม เพื่อเพิ่มความหลากหลาย เช่น ฟักทอง มันม่วง เผือก ข้าวโพด เป็นต้นค่ะ สอง ขั้นตอนการทำหน้าขนมถ้วย จะใช้หยอดหน้าขนมหลังจากนึ่งตัวขนมให้สุกได้ที่แล้ว ส่วนประกอบหลักจะเป็นน้ำกะทิและมีแป้งเล็กน้อย เพื่อช่วยให้ขนมเซ็ตตัวและแคะได้ง่ายค่ะ สาม ขั้นตอนการหยอดขนมถ้วยค่ะ เราจะหยอดตัวขนมไว้ด้านล่างและหน้าขนมไว้ด้านบนนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งกันค่ะการทำตัวขนม วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ฟักทองนึ่งบด สอง แป้งข้าวเจ้า สาม แป้งมัน สี่ แป้งท้าว ห้า น้ำตาลมะพร้าว หก กะทิ เจ็ด เกลือ แปด น้ำใบเตย ถ้าน้ำตาลมะพร้าวที่เราซื้อมาเป็นก้อนแข็งๆแบบกรณีนี้นะคะ ให้นำมาเคี่ยวกับน้ำกะทิและน้ำใบเตยก่อนค่ะ
แต่ถ้าน้ำตาลมะพร้าวของเราไม่ได้แข็งๆแบบนี้นะคะ คือแบบนุ่มๆหนืดๆ ถือว่าดีสำหรับการนวดเลยค่ะ เพราะเราสามารถใส่รวมกับแป้งและนวดด้วยน้ำกะทิได้เลย เขาจะละลายได้ง่ายกว่ามากเลยค่ะ
จากนั้นเราก็นวดไปเรื่อยๆ ทยอยใส่น้ำกะทิหรือน้ำตาลที่เคี่ยวไว้จนหมดนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี จากนั้นก็ใส่เนื้อฟักทองที่เรานึ่งบดไว้แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้มือหรือตะกร้อก็ตามสะดวกเลยนะคะ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนการทำตัวขนมถ้วยแล้วค่ะ ขั้นตอนที่สอง การทำหน้าขนมถ้วย วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แป้งข้าวเจ้า สอง น้ำตาลทรายขาว สาม เกลือ สี่ หัวกะทิ ห้า หางกะทิหรือน้ำสะอาด เทแป้งข้าวเจ้า เกลือ และน้ำตาลทรายผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำกะทิแล้วตีแป้งให้เข้ากัน จนกว่าแป้งจะหอมฟุ้งขึ้นมา เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สาม ขั้นตอนการหยอดขนม พอน้ำเดือดนึ่งถ้วยต่ออีกห้านาที พอครบเวลาให้หรี่ไฟลงจะได้ไม่ร้อนในขณะหยอดนะคะ เปิดฝาจากนั้นก็เช็ดไอน้ำในถ้วย กวนแป้งที่ตกตะกอนแล้วก็เริ่มหยอดตัวขนมได้เลยค่ะ การหยอดให้หยอดครึ่งถ้วยพอนะคะ หยอดไปกวนแป้งไป แป้งจะได้ไม่ตกตะกอน หยอดเสร็จปิดฝาเพิ่มไฟเป็นไฟกลาง ใช้เวลานึ่งตัวขนมเก้านาทีค่ะ พอครบเวลาก็เปิดฝาหรี่ไฟแล้วหยอดหน้าขนมให้เต็มถ้วยค่ะ พอครบทุกถ้วยปิดฝาเพิ่มไฟเป็นไฟกลาง ใช้เวลานึ่งหน้าขนมเก้านาทีเช่นกันค่ะ พอนึ่งหน้าขนมครบเก้านาทีเรามาดูกันค่ะ อืม หอมฟุ้งมากค่ะ จะหอมกลิ่นกะทินะคะ ดูจากหน้าที่แตกมันอร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ทำทานหรือทำขายได้ทันทีค่ะ เคล็ดลับในการทำ หนึ่ง ถ้าน้ำตาลมะพร้าวแข็ง แก้โดยเคี่ยวหรือตุ๋นด้วยไฟอ่อน สอง การนวดแป้งหรือตีแป้งควรทำจนกว่าจะได้กลิ่นหอมของกะทิฟุ้งขึ้นมานะคะ ข้อสาม ไฟควรใช้ไฟกลาง ขนมจะได้ไม่ฟูล้นถ้วย สังเกตไฟเพื่อปรับใช้ได้ค่ะ สี่ กวนแป้งเป็นระยะระยะในขณะหยอด แป้งจะได้ไม่ตกตะกอน ห้า นึ่งตัวขนมและหน้าขนมอย่างละเก้านาที และหก ฝากให้เพื่อนๆนะคะ หรี่ไฟในขณะหยอดจะช่วยให้เราไม่ร้อน ที่สำคัญช่วยเราประหยัดแก๊สได้ด้วยค่ะ ขนมถ้วยแม่ทองใบ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ